อ่าสบายดีทุกคนสบายดีวันนี้ซิมีข่าวดีเนาะหรือว่าสิเหตุเพื่อสังคมโดยตรงนั่นแหละเลยมาบอกพี่บอกน้องเนาะบอกว่าจะเป็นผังลาวโดวยสปพร์เนาะแล้วก็ฟังไทยก็ดีเนาะแซ่ไปไหนก็นได้ก็ขอบใจได้หลายเฮาสีบอกว่าถามผู้ใดเนาะเก่งทางด้นภูมิปัญญาบอกว่าจะเป็นเด็กหน่อยหรือคนหนุ่มคนเฒ่าบอกว่าจะอยู่แครงในในประเทศลาวเนาะ เฮาสี่บอกว่าเฮาในเดินทางทัวแข้งในลาวเนาะเนื่องจากว่าไปเวียดเนาะและ้วทหากว่าแข้งได้เฮาสี่บอกว่าเฮาสิไปสารวันบอเเจนวะอาทิตย์หนะ้าเขาจะลงไปแข่งสารวันเนาะแข่งสารวัลในเมืองนี้เมืองนั้นนะเมืองสารวานันเมืองเรางามหรือเมืองคงเสโดนนะถ้าหากว่าผู้ใดเนะเาะเก่งถนันภูมิปัญญาภูมิปัญญาอย่างกระยาก็คือแบบเลี้ยงกบเก่งบอเลี้ยงปลาเป็นนี่สินะตอกิ่งไม่ได้สินะอื ขูเคเป็นบอสินะปอกมะพร้าวเป็นแบบรูปแบบนี้รูปแบบนั้น,น,นเ,หเห็นปะออเข็ดเอียงก็ไไ้เนาะสีว่าตั้มมะคุงแซบหรอว่าเอียงกไ็ไไ้สีเกง่งทาาน้านภูมิปัญญาเนาะที่ว่าจะเป็นหมอ,อยาเนี่ยนะหมอเกณฑ์ยาเห็นปะพื้นเมืองอยังกับยาเนาะที่เฮาสามารถเห็ดใดที่ว่าเห็ดเป็นนะทีเก่งท้งานภูมิปัญญานะที่ว่า เฮาบริผลิตจากโรงงานอย่างต่างๆแต่เฮาสมารถเฮ็ดเป็นผสมเป็นนะนะเกี่ยวกับเกษตรเกษิกรรมอย่างต่างๆเนาะมกษสิบอกว่า่คยเป็นนี่ถ้าพอได้เป็นหลือสมารถที่ต่อหาขับเจ้าได้เนาะถ้าหาตัวเองยกตัวอย่างเนาะคอยเลี้ยงกบเป็นเลี้ยงกบมันใครได้มันใครย้ายสินะเลี้ยงกบเป็นเจ้าต้องการอยากขยายการตลาดเออยอยากให้คนมาซื้อหรือว่าเฮ้าอยากซ้อนคนต่อนะอยากเผยแเพร่ต่อนะเพื่อ เป็นอ่าสัพพทานเผอยอแผ่ในการเลี่ยงกบบอกวิธีการเพื่อให้คนหลรายคนที่เขาต้องการอยากศึกษาอยากเขียนหูอยากเอาไปต่อยอดเงินและต่อยอดชีวิตเลี่ยงเบิ่คขอบครัวนะอันนี้ก็คือเป็นบุญอันล้วที่สองการที่เฮาอยา่าเผยแผ่ในสิ่งที่เฮาเหตุเป็นเฮาเหตุใดคือการเลี่ยงกบเฮาอยากขายเฮาอยากมีตัวแทนข้าวเจ้ากับปวโหมดห้ไ้ในมือนะันอืมก็มีหลายอย่างแหละ เนาะสามารถติดต่อได้เริ่มผ่าเบอร์ได้เนาะในคอมเมนต์เนาะส่วนไลฟ์เราต้องเซตมา Messenger เนาะ Messenger เนี่ยเขามีแอดมินอยู่แล้วเนาะเกือบ3คนและ WhatsApp ก็มีเนาะแต่อย่าให้คอมเมนต์ซะอยู่ข้างหลังเขาอ่านเนาะอ่านคอมเมินเบอร์เถอะนะเพราะว่าานสิเป็นยังกะยาเนาะอย่าให้ข่าวเจ้าช่วยเหลือโปรโมทยังให้นะทางด้านความสามารถของทานที่นี่ได้เห็นเป็นกะสามารถคอมเมนต์ได้บอกเบอร์บอกบ้าน เดี๋ยวไปต่างแขนหลไรสิไปแวรถ่ยายคลิปให้ <cetera> พี่น้องเนาะยำอีกถามมาถ้าหากว่าอืติดต่อได้แล้วเนาะข้าพเจ้าจะไปหาทานตรงเสียยองในบอกข้าพเจ้าโบหับเนะาะเคลื่<ส>น <aris> อ,น,อนมาแบบฟรีอืประกาศให้ฟรีเนาะถ่ายคลิปให้ฟรีเนาะเคลื่อนแบโปรโมทให้ฟรีข้าพเจ้าจะบอกเอาเงินเอาคำเนาะจักหยิบเลยนะช่วยเลือฟรีนะ มีตัวอะไดที่ถือว่าโกงขวงแบบว่าเฮาแบบยังเลี่ยงเขาได้อยู่สมมติว่าเออนายทไปทายคลิปห้เลี้ยงเขาคาบหนึ่งก็ดีใจอคอาร์นามอนามันโบกเกียวเนาะเลี่ยงเขาคาบหนึ่งก็ดีใจแด้อฮะนะหรือว่าเฮ้าบบมีหยังแน่หรือว่าเ,าเ,อ,าเออแบบออืป,ป,บบปัจจัย<ม>บ่เพียงพอบ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างเขาพเจ้าไปทายคลิปห้ฟรีไปสัมผณสฟรีเนาะอืมไปโปรโมทให้ฟรีเนาะบ่วว่าท่านอยากส่งเสริม ปูปัญญาของตนเองที่ตัวเองมีความสมารถเห็ุใดเหตุเป็นนะอยากทายทอดวิสาออกซื้อหรือว่าเนี้งต่างๆให้รูปแบบที่เขาอยากซื้อซองมาหรือว่าเออผาอยากค้ายออกเนนะผููได้ตรงกันอย่างนี้อย่างนั้นก็โปรหมดให้ได้อยู่ในคลิปเดียวนะผมมีขาดใ,ใจเนาะเพราะว่าเวลาเขาสิไปต่างแขงนะเขาสิไปเวียกนะแต่เขาสิ แรนรถเขาไปหานะแรนรถเขาไปหานะในบ้านเมืองที่ทานอยู่นะอือเพราะว่ายังเขามียุดธประสงค์ใหญ่เกิดเพื่อสังคมมีลีเนาะอยากเกิดเพื่อคนมีลีถือมันจะบอกมีมูลค่าสูงยังกระยาทั้งด้านปัจจัยนะแต่เขามีความสุขทั้งด้านจิตใจทั้งสิ่งที่เขาอยากให้หรือบอกโดยใจเลยบอกโดยต่อแหล่จากตีเลยบอกว่าเอออยากดังอย่ังังเอออยากดังก็อยากดัง,อย,ดงอยากดังในทางที่ดีนะ ทางพอธีบอดีกับพวกาดังกนะันเนาะผาก้นไลกวแนแ่เนี่ยอืมผาเบิ้งแลัแกับแพกแพกโมแพกนังแ่เนาะมันจะเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวลหลายๆทานนะนะบางคนเขาคือเขาบกวมอ,อืมอันนี้ของขาไเจ้าะนะคนดึงลักหมื่นเนาะเอาเอาต,ตามตำรักพันคนเมืองจิบอืม หลักพันบางเัวคิดเป็บเด่นกับรักหมื่นลักแสนหลยคิดว่ามันจะกระเจกกระจายไปทั่วถึงพี่น้องฝั่งเ่าแล้วก็ฝั่งไทยที่คนเราอยู่ฝั่งไทยก็มีนะเพราะว่าคนดีติดตามมีฝั่งไทยหลายเนาะหลายหมืน่นฝั่งเ่าก็หลายหมืน่นอืมที่ว่าเด็กได้อ่านเบิ่งนะแซไปให้หลวงพูดหลูกเห็นเนาะอืเพื่อความสุขและประโยชน์ต่อหลายๆคนนั่นแหละอืมเกา้องระวังอย่างเนาะของลูกตายคีบโฆษณาใหา้ ในบุมทนันได้มีความต่อยอดออกขแหละแชรเดอร์แชนเดอร์ยินเขา